ส่วนอุบัติเหตุต่อไปนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องของสภาพอากาศนะอาจจะเป็นความสะเพร่าของคนที่เขาเอาของเนี่ยบรรทุกหลังรถหรือไม่อย่างไรเมื่อรถบรรทุกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทำแท่งแบรีเออร์พลาสติกเนี่ยหล่นกลางถนนนะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมาก็เลยชนเขาเต็มแรงเลยครับ นี่ฮะก็เนี่ยเสียหลักนะรถล้มลงไป มันไม่ใช่เรื่องเลยนะ นี่
ค่ะ
กล้องภายในรถยนต์นะครับบันทึกภาพขณะที่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับพุ่งชนแท่งแบรีเออร์สีส้มๆเนี่ยครับบรรทุกมาหลังรถบรรทุกคันหนึ่งครับแล้วก็ตกลงมาบนถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าแยกศรีเทพาอำเภอบางเมือง เอ่อขออภัยอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับนะ ตำบลบางเมืองนะครับนะชนอย่างจังเลยแล้วก็เสียหลักล้มไถลไปกับพื้นถนนเป็นระยะทางไกลเลย คนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยครับนะคือเป็นตำรวจนะครับ สิบตำรวจตรีสันติภาพนะครับแกได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็ขาหักด้วยครับโอ้เนี่ยก็จะต้องส่งผลกับการทำงานของแกนะ
ค่ะ
แทนที่จะได้ช่วยเหลือบริการประชาชนนะครับกู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วไปคุยกับทางคนขับรถบรรทุกนะที่เขาขนไอ้แบรีเออร์สีส้มเนี่ยมานี่คุณ
ค่ะ
เขาอ้างว่าไงรู้ไหมเขาอ้างว่าแบรีเออร์ตกลงมาบนถนนเพราะว่าโดนลมพัด
ว่าไง อ้าว คุณพี่คะ
อ๋อ
เออ
มันเบาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เออ
ก็ มันก็อาจจะเบาได้แต่ว่าฮัลโหลคุณไม่มีวิธีการที่จะยึด
แล้วไม่มีเชือกรัดเหรอคะ
เออ
ที่สามารถทำให้รัดกุมได้มากกว่าที่ ที่จะบอกว่าเพราะแรงลมใช่ไหมคะ
ใช่
สามารถที่จะ
เออ
รัดหรือเอาอะไรมาคลุมให้มันรัดกุมกว่านี้อะ
ครับ
เอา
อืม ๆ
ขับรถเนี่ยไปบนท้องถนนเนี่ยด้วยความเร็วเนี่ยมันก็ต้องมีลมอยู่แล้วไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องมาวัดดวงว่าลมจะพัดหรือไม่พัดนะมันมีแรงอยู่แล้วครับนะดังนั้นคุณต้องยึดเอาไว้นะมัดเอาไว้ให้มันแน่นหนานะครับก็เพราะว่าจากการสังเกตนี้เขาบอกว่าไม่ได้มีการมัดเชือกที่แท่งแบรีเออร์หลังรถเลยโอ
อืม เออ นั่น้ไง เห็นไหมเออโอ้
นะ นะฮะ
อ้าว ก็งงกับคำ กำลังอึ้งกับคำอ้างของเขาไงว่าลมมันพัดแบรีเออร์ตกลง
เออ
เอ้า ช่างอ้างกันไปได้
คือจะหนักจะเบาถ้าไม่รัดเชือก
ใช่
ก็คือมีโอกาสหล่นทั้งนั้นเลย
ถูกต้องค่ะ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ